สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Le Mans Ultimate กันอีกครั้ง ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ กันนะครับ ตอนนี้อย่างที่หลาย ๆ คนก็ทราบกันดีนะว่าเกม Le Mans Ultimate ในตอนนี้เนี่ย ได้ทำการออกจาก Early Access อย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับในส่วนของอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งมาล่าสุดเมื่อวานตอนเวลาช่วงประมาณ สี่โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะ ซึ่งถือว่าอัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ในส่วนของตัวอัปเดตใหม่นี้จะมีในส่วนของตัว World Endurance Championship ปี สองพันยี่สิบห้า มานะครับ นี่เลยจะเป็นตัวนี้ซีซั่นปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็มีในส่วนของตัว European Le Mans Series ตัวนี้ด้วยนะ ซึ่งอันนี้เห็นว่ากำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับ ในส่วนของตัว European Le Mans Series เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวซีซั่นปี สองพันยี่สิบห้า กันเลยดีกว่า เดี๋ยวรอบนี้ผมจะไปที่สนามมอนซาแล้วกันนะครับ เอาเป็นแบบไม่มี chicane แล้วกัน ในส่วนของตัวซีซั่นปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะมีในส่วนของลายรถเข้ามานะ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็น Cadillac Hearse Team Jota นะครับ แล้วก็ Ferrari อันนี้ก็เปลี่ยนลายด้วยนะ เปลี่ยนลาย แล้วก็มีนี่เลยนะครับ เป็น Aston Martin Valkyrie แอล เอ็ม เอช นะครับ คันนี้ก็เป็นรถฟรีนะทุกคน เป็นรถฟรีนะ อันนี้คือเขาอัปเดตเข้ามาในเกมนะสำหรับตัว Aston Martin คันนี้ อันนี้เป็นเครื่อง วี สิบสอง หกจุดห้า ลิตรนะสำหรับตัวคันนี้ อันนี้คงไม่ต้องอธิบายเนาะ แล้วก็ในส่วนของ จี ที สาม ก็เช่นกันนะครับสำหรับตัว จี ที สาม ก็จะมีลายใหม่ๆเข้ามา นี่เลยเป็น Mercedes นะ อันนี้อ่ะ นี่เลยเป็น Mercedes จี ที สาม นะครับ เป็นเครื่อง วี แปด หกจุดสาม ลิตรนะตัวนี้ อันนี้ก็เป็นรถใหม่เช่นกันนะครับ คันนี้ก็เป็นรถฟรีนะ อันนี้คือมันจะไม่ได้มาแบบใน ดี แอล ซี นะ คือเขาอัปเดตเข้าเกมมาเลยนะสำหรับตัวรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือตัว Mercedes นะ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งก็จะเป็นนี่เลยนะครับ เป็น บี เอ็ม นะ อันนี้ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นตัว Evo นะ ซึ่งไอตัว Evo เนี่ย ไอตัวเนี้ยมันจะต่างกับตัวธรรมดาก็คือ ไฟหน้าจะเปลี่ยน เปลี่ยนกระจก แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวไฟท้ายตรงนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนช่องลมตรงฝากระโปรงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัว บี เอ็ม นะครับ เป็นตัว บี เอ็ม เอ็ม สี่ จี ที สาม นะ อันนี้คือปรับเปลี่ยนแค่โฉมตัวรถนะ แต่ว่าสเปคไม่ได้เปลี่ยนนะ ในส่วนของตัวนี้ เดี๋ยวว่าเราจะไปลองสองคันแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็น Aston Martin กับตัว Mercedes นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันที่ Aston Martin กันเลยดีกว่าป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับ Aston Martin เอาละครับ ตอนนี้เราเข้ามาในส่วนของตัวเกมกันเรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของตัวเกมนะครับ ในส่วนของตัวหน้า setup รถ อันนี้จะเป็น Basic Setup นะ อันนี้ก็มีให้ปรับในส่วนของตัว Energy อันนี้ดูสะอาดตาขึ้นนะ ในส่วนของตัวเกมนะครับ ในส่วนของตัว Setting รถ เดี๋ยวขอ setup รถก่อนนะ อันนี้ อ่ะ ปรับ brake bias ไว้ประมาณ ห้าสิบ แล้วก็ สี่สิบเก้า ประมาณนี้ แล้วก็ Max Pedal ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของตัว Setup มา เดี๋ยวเรามาลองดูเสียงกันหน่อยดีกว่าว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้าง มา โอ้ เสียงสตาร์ท อุ้ย ข้างในก็ถือว่าพออยู่นะ เรามาดูข้างนอกกันนะครับสำหรับแอตตัน โห อุ้ย เสียง เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะแอตตัน ไหนเราลองเบิ้ลดูหน่อย โอ้โห โห วี สิบสอง ลั่นมากทุกคนคันนี้ เสียงค่อนข้างใช้ได้เลยนะสำหรับรถคันนี้ ดูใหม่ โห นี่แหละสินะ วี สิบสอง ที่รอคอย ในที่สุดก็มาสักที เดี๋ยวเราไปดูกันตอนสตาร์ทเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ด้านหลังนี่ก็จะเป็นพวกรถ จี ที สาม นะ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นลายใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถ จี ที สาม ด้านหลังนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไป let's go ลุย โอ้โห ขอโทษครับ คาดิแลก ว่าไงเปอร์โยกับคาดิแลก นอร์แมนนาโท ไปไปไป แซงมาจากลายในอะ อันนี้คือเสียงข้างในนะ ข้างในเหมือนจะไม่ค่อยแหลมเท่าข้างนอกนะ รู้สึกข้างนอกก็ดูแหลมนะ โห ดูเสียงข้างนอก โอ้โอ้โหโอ้โห ข้างหน้า ข้างหน้ากำลังนัวๆเลยทุกคน โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เบรกมาลึกไปหน่อย โอเค โอเค ค่อยๆไป ตรง chicane ชึบชึบโอ้โห <laughs> เข้ากันอย่างนัวเลยทุกคน แต่รู้สึกนะว่ารถมันต้องแบบค่อยๆเบรกจริงๆอ่ะ คันนี้สำหรับผมนะ ตอนที่ผมลองขับจริงๆ เหยียบไปเลยตรงนี้ เข้าโค้งไป ว่าไงเอาพีนเรียบร้อยแซงได้ครับแอสตันขึ้นมาที่สิบเอ็ด คือว่ารถก็ขับได้กำลังดีเลยนะ ขับได้กำลังโอเคเลย และดูเหมือนว่ารถคันนี้มันจะไม่ใช่รถไฮบริดเหมือน Hypercar คันอื่นด้วยนะ เพราะว่าคันนี้มันเป็นรถถนนนะครับทุกคน ในส่วนของตัว Aston Martin Valkyrie คันนี้ ไหนลองมาดูเสียงข้างนอกหน่อย รอบนี้ slipstream ตามไป โห เสียง ดูเสียง ดูเสียงลั่นมาก ลั่นมาก ลั่นมาก ยังไง เปอร์โย เปอร์โยแบบมีปีก เออ แล้วเห็นว่าเปอร์โยคันนี้เห็นเขาก็บอกว่าโดน nerf ด้วยนะทุกคน ด้วยการโดนบวกน้ำหนักนะ ในส่วนของเปอร์โยคันนี้นะครับ ยังไง ซ้ายไปซ้ายมา ดูซิว่าใครแรงกว่ากัน นี่ แซงไป แอตตัน โอ้โห โคตรแรง โอ๊ย ขอโทษ โอ้โห เล่นมุมมองบุคคลที่สามโอ๊ย แซงโตโยต้าได้อย่างตึง <laughs> ตึงมากอะแหม สำหรับผมแล้วเอาจริงๆคือแอตตันน่ะ ผมมองว่าเวลาขับอะมันต้องขับแบบใจเย็นเหมือนกันนะสำหรับตัวรถคันเนี้ย เพราะว่าด้วยความที่ถ้าเกิดเราเบรกแบบลึกเกินไปอย่างเงี้ย ล้อมันก็สามารถล็อกได้นะคันนี้ ยังไง โอ้โห แล้วแอตตันเราอยู่ที่สี่ด้วยทุกคน จังหวะนี้เรามาดู slipstream กันสำหรับแอสตันมาติน โอ้โห แล้วแรงมาก แรงมาก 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 แล้วแซงมาจากลายนอก แซงลายนอกไป แรงมากเลยนะสำหรับรถคันนี้ แต่ผมว่าเอาจริงๆมันก็ไม่น่าจะได้แรงขนาดนั้นนะ ถ้าไม่ได้มี setup อะ ผมก็ไม่รู้นะว่าถ้ามันมี setup มันจะขนาดไหนอะสำหรับไอตัวรถคันนี้ เพราะว่ารถคันนี้มันไม่ได้เป็นรถไฮบริดด้วยอะดิ แล้วตรงนี้เบรก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรมา แล้วเหมือน บี เอ็ม จะไม่ยอมเข้าโค้งไป สวยมาก เข้าโค้งซะดีเหลือเกินเลย ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ห้าแล้ว โอ้โห ด้านหน้านี่เป็นอัลพีน รอบนี้เรามาเจอกับ วี หก ว่าไง ว่าไงเครื่อง วี หก วี หก ยังไง slipstream มา แต่ว่า slipstream คันนี้มันแรงมากเลยนะ แล้วเบรกมา เบรกลึก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห โอ๊ย โอ้โห ไม่ได้ด้วย ขับเข้าโค้งโคตรดีเลย เอาจริงๆผมว่ามันก็ไม่น่าจะดีเท่าโตโยต้าหรอกนะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นรถถนนน่ะ เพิ่งเคยเห็นรถถนนมาทำเป็นรถ Hypercar ครั้งแรก แต่ไม่ใช่รถไฮบริดนะ โอ๊ย โอ้โห เบรกลึกไปแต่แซงมาได้ สวยอยู่ เข้าโค้งไป แต่คันนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยนะเนี่ย โอ้โห แล้วอันนี้ track limit ไปหืม นี่ track limit เอาผลประโยชน์นี่ไง เอาผลประโยชน์ไหมล่ะ นี่ไง ถึงจะให้ฟาวก็จริงนะ แต่ว่า แต่ว่าก็ยังได้อันดับมา โอ้โห แล้วรถ จี ที สาม โอ้โห ด้านหน้ามีปอร์เช่ โอ้ แล้ว dive bomb ไป โอ้โห dive bomb ไป ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อย ขอทางหน่อย โอ้โห โอ้โห ปะทะกับโตโยต้าอย่างนัวเลย โอ้โห จี ที สาม ยังเยอะเลย แหม สิบแปด คันได้เลยนะ ในส่วนของตัว จี ที สาม ว่าไง โตโยต้า โตโยต้าจริงเหรอ เรียบร้อย แล้วแซงมาได้ โอ้ เหมือนจะยังไม่จบว่ะ โตโยต้า โอ้ และ dive bomb ไปเลย โอ้โห และ dive bomb โห แต่แป๊บเดียวก็เจอรถ จี ที แล้ว เอาเอาติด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 เรียบร้อย โดนแซง โอ้โห ไปแล้วครับ แอตตันจังหวะนี้ โอเค ตอนนี้เรามาใกล้เฟอร์รารี่แล้วทุกคน ผมว่าเราน่าจะแซงเขาได้นะ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วด้วย โอ้โห last to first เขาโค้งไปตรงนี้ ก่อนถึงห้าสิบ อันนี้เบรก เบรกลึกมา โอ้ track limit track limit นี่ ขี้โกงใช้ track limit ยังไง อันนี้ slipstream มา สามร้อยกิโล ยังไงตรงนี้ก็สามร้อยกิโลอยู่แล้วแหละ โอ้โห โห ไม่มีพื้นที่พอ ข้างหน้าไม่มีพื้นที่พอ อ้าว แล้วเขาเบรก โอ๊ย รถปัดไปหนึ่งที โห เมื่อกี้รถปัดไปหนึ่งทีเลย โห เกือบแซงได้ จะทันเปล่าวะเนี่ย ด้านหน้าอีกโค้งเดียวเอง โอ้โห เกือบทันว่ะ รอบนี้ โห เกือบทัน หืม เร็วอยู่นะ อันนี้ผมปรับระดับความยากด้วยแหละ โอ้โห เกือบทันว่ะรอบนี้ อือหือได้ที่สองก็โอเคโอ้ย ผมมองว่าดูจากภาพรวมแล้วแอตตันสำหรับผมนะ แอตตันน่ะ จริงๆผมว่ามันไม่ได้เร็วเท่ากับเฟอร์รารี่หรือแบบโตโยต้าเปอร์โย ที่แบบมีปีกหรือว่าแบบปอร์เช่เลยนะ เพราะว่าคันนี้ขับได้แบบกำลังดีเลย ขับเน้นเอาสนุกอย่างเดียวนะสำหรับตัวแอสตันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Mercedes กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกับ Mercedes จี ที สาม นะครับ รอบนี้เดี๋ยวเราจะเป็นในส่วนของรถ จี ที สาม เดี๋ยวเราไปลองในส่วนของตัว Mercedes กันบ้าง นี่เป็น Mercedes จี ที สาม ตัวนี้เลยนะ เออและอีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมลืมบอกไปก็คือในส่วนของตัว LM PTwo เนี่ย ของปี สองพันยี่สิบห้า สนาม Le mans เนี่ยมันยังไม่มานะทุกคน ตอนนี้คือเราต้องรอไปก่อนในส่วนของ LM PTwo ปี สองพันยี่สิบห้า สนาม Le mans นะ เดี๋ยวรอบนี้เราไปในส่วนของตัว จี ที สาม คันนี้เลยแล้วกัน เอาเป็นเบอร์ หกสิบเอ็ด แล้วกัน จัดไป รอบนี้เป็น สิบห้า นาทีเหมือนเดิมนะทุกคนในส่วนของสนามสปานะครับ ในรอบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูในส่วนของ Mercedes จี ที สาม กันบ้างว่าคันนี้เป็นยังไง มาเดี๋ยวเราขอปรับในส่วนของตัว brake bias ก่อนละกัน แล้วก็ปรับในส่วนของตัว traction control นะครับ ในส่วนของตัว จี ที สาม อย่างที่ผมบอกไปว่าอันนี้เขาก็มีในส่วนของการปรับในส่วนของตัวโมเดลยางมาใหม่ด้วยนะครับ ยางที่แล้วนี่รู้สึกได้เลยว่าเลี้ยวอย่างยากเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าสำหรับตัวรถคันนี้ว่ารถคันนี้มันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูเสียงภายนอกกันก่อนเลย โอ้ย โห อุ้ยเสียงเพราะอยู่นะอุ้ย ใช้ได้เลยทุกคนไอตัว เอ เอ็ม จี จี ที สาม เนี่ย เสียงโคตรเพราะ ดูดู เอ้ย อันนี้เพราะอยู่นะ เฮ้ย พอใช้ได้เลย ไอตัว เอ เอ็ม จี จี ที สาม โอเค อันนี้ก็เป็นลายใหม่หมดเลยนะ ในส่วนของรถ จี ที สาม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันตอนสตาร์ทเลยดีกว่าว่าตอนสตาร์ทจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตอนสตาร์ทจะเป็นยังไง รอบนี้นี่ รถเข้าประจำกิจสตาร์ทกันหมดแล้ว มาป้ายธงเขียว โอ้โห โห โอ้ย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 โอ้โห โห แรงอยู่นะเมื่อกี้ อันเมื่อกี้ผมปรับไอ้ traction control เป็นสามอ่ะ ก็เลยรถปัด โอเค ได้มาได้นิดหน่อย เขาโค้งไป โอ้ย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 โอ้โห ติดปอร์เช่ โอ้ย ชนปอร์เช่เฉยเลย โอ้ แล้ว ที วาย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย จะ ที วาย ตรงโค้งนี้ไม่ได้นะ <laughs> ที วาย ไม่ได้นะ เฮ้ย ขึ้น เออ รูทไป โอ้ย โอ้ ติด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  โอ้โห มาชะลอตรงเออรูทเฉยเลย อะไรเนี่ย โอ้โห แล้วด้านหลังมา ด้านหลังมาแล้วติดกันเฉยเลย โอ้โห แล้ว ที วาย ไปครับ ตรง Kemmel Straight โอ้ แล้ว ที วาย ไปด้านหลัง โอ้โห ขับต้องใจเย็นเหมือนกันนะเนี่ยคันนี้ เป็นรถที่ไม่ได้ขับง่ายเลย รู้สึกว่ารถมันดูแบบ under under เหมือนกันนะ อืม แล้ว ที วาย ไป โอ้โห แล้ว ที วาย ยัดมาตรงโค้ง double gate โอ้โห ที วาย ยัดเข้ามาเลยเหรอ บี เอ็ม นี่คือเขายัดเข้ามาเลยนะฮะ อื้อหือ ด้านหน้าเหมือนจะเป็น Lexus กับแมคลาเรนนะ ในรอบนี้ โอ้โห แล้ว side by side ผ่านตรงโค้งบาชิมอน บาชิมอน ตรงนี้ อันนี้ต้องเบรกก่อนนะเนี่ย เบรกก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บค่อยๆเข้า ค่อยๆเข้า ตอนนี้เราเริ่มมาชิดแมคลาเรนได้แล้ว ว่าไงแมคลาเรนไอ patch ที่แล้วหายหน้าไปเลยนี่ โห ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเลยนะ patch ที่แล้ว จริงๆอ่ะผมมองว่า patch ที่แล้วอ่ะ โอ้โห ยางใหม่ทำพิษ ว่าไงแมคลาเรน ได้ตึงอยู่นะเนี่ย เรียบร้อยและแซงมาได้ครับสำหรับแมคลาเรน ตอนนี้เราขึ้นมาเป็นที่ สิบสองแล้ว ตอนนี้ที่หนึ่งเป็นปอร์เช่เนาะ โห ปอร์เช่อีกแล้วเหรอนี่ ขึ้นเออรูทไปรอบนี้เรามาดูว่าแฟดได้ไหม โอเคแล้วแฟดได้ โอ้โห แฟดตึงๆไป แฟดเอาขึ้นเออรูทได้ คือถ้าแฟดเอาขึ้นเออรูทได้เนี่ย ผมว่ามันก็กำลังโอเคนะสำหรับตัว Mercedes อะ และเหยียบตรงป้าย ตรงนี้เบรก เกียร์สองไป ชึบชึบ รถ under มากเลยอะคันนี้ รู้สึกขับแล้วแบบ under มากเลย เกียร์สองไป โอ๊ย ตรงนี้ลงหญ้าด้วยเหมือนกันนะเนี่ย ต้องระวัง ตอนนี้เราตามมาใกล้ Mercedes ได้แล้ว ขอแซงได้ไหมเอ่ย โอ๊ย โอ้โห เหมือนจะ side by side ด้วยนะเนี่ย น่าจะแซงได้นะตรงนี้ โอเค แซงได้ แซงได้แต่ยัง side by side อยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยแซงได้ รู้สึกว่ามาดีมากเลยนะเนี่ย รอบนี้เราขึ้นมาเป็นที่เจ็ดแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าที่หนึ่งจะได้เวลาเท่าไหร่ เกียร์สองไป ด้านหน้ามีเล็กซัสเนาะ มีเล็กซัสและก็คอเวต มีแอสตันมาตินด้วยด้านหน้า เหมือนจะมีแอสตันคันหนึ่งนะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นฟอร์ดที่นำที่หนึ่ง ผมว่าฟอร์ดเนี่ยในโหมดออนไลน์ก็ไม่ค่อยเห็นใครเล่นนะ ใน patch ที่แล้วนะครับ เพราะว่าฟอร์ดนี่น่าจะโดนเรื่องโมเดลยางแหละ ก็เลยทำให้คนหยิบน้อย คันนี้ขับมาแล้วผมรู้สึกว่าเสียงค่อนข้างจะเพราะนะ เสียงตัวรถข้างใน โห ด้านหน้ามีแอตตันมาติน และก็ฟอร์ดกับปอร์เช่ มารอบนี้เดี๋ยวผมจะลองคาเกียร์ห้าเอาไว้ดูแล้วลองขึ้นแบบนี้ไป ดูซิว่ามันได้ไหม โอเค มันจะแฟดขึ้นได้ ดูเวลาหน่อย น่าจะได้สักประมาณ สามสิบแปดจุดห้า นะ รอบนี้ แอตตันมาตินเห็นล่าสุดไอทีม Racing Spirit of Le Mans เห็นว่าคันนี้ได้โพเดียมด้วยนะทุกคน ในสนามบราซิลที่ผ่านมา แล้วเหมือนว่าจะเป็นบ้านเกิดเขาเลยนะ ไอบาริเคโลเนี่ย เหมือนจะเป็นบ้านเกิดเขานะ ที่บราซิลได้โพเดียมที่บ้านเกิด มาแล้ววันนี้ยังไงฟอร์ด แล้วฟอร์ดแซงจากไลน์นายมา โอเค แซงได้อยู่ ถ้าไม่เหมือนผมรู้สึกขับไปแล้วมันต้องใช้เกียร์ต่ำๆยังไงอย่างนั้นนะ เข้าเกียร์สูงๆทีไรรู้สึกไม่ค่อยไหวเลย เลี้ยวไม่ค่อยออก รู้สึกเหมือนเข้าเกียร์สูงๆแล้วเลี้ยวไม่ค่อยออกยังไงอย่างนั้นนะ อ่ะ ตรงนี้แฟดได้ชิวๆไป โอ้โห ข้างหลังมีเฟอร์มาอีกแล้ว รู้สึกเหมือนรถจะมาเยอะมาก เอ้ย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  โอ้โห <laughs> โอ้เฟอร์รารี่ พี่ทำแบบนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> เฮ้ย แอตตัน ไม่แซงหรอก <laughs> โอ้เฟอร์รารี่ ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอเค เราได้ที่สองไปในรอบนี้ โอเค ได้ที่สองไปเนาะ ภาพรวมสำหรับผมนะ Mercedes Under ขับต้องใจเย็น อย่ารีบเยอะสำหรับตัว Mercedes นะครับ สำหรับใครที่อยากจะซื้อเกม Le Mans Ultimate นะครับ ในส่วนของตอนนี้นะ เกมลดราคา สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็จะลดไปจนถึงวันที่ หก สิงหาคมเลยนะครับ เหลือประมาณ หนึ่งพันแปดสิบแปด และถ้าเกิดใครอยากจะได้แบบว่า ดี แอล ซี ครบทุกอย่างรวมถึงตัวเกมด้วย ก็สามารถมาซื้ออันนี้ได้เลยนะครับ เป็น Le Mans Ultimate Wake Full Access Bundle ตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จาก สองพันหกร้อย เหลือ สองพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้นี่ถ้าเกิดใครอยากได้ก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับสำหรับตัวเกม Le Mans Ultimate นะ สำหรับตัวเกม Le Mans Ultimate นะครับ ในส่วนของตอนนี้ก็ออกจาก Early Access แล้วนะ ตอนนี้ผมว่าเกมมันก็กำลังมาดีมากเลยนะทุกคน แต่เพียงแค่เกมมันต้องใช้เวลาหน่อยนะ ในส่วนของตัวเกม โอเคสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ